ผมไม่เคยมาอยู่กรมพัฒนาชุมชนนะครับ เป็นเลขานุการกรมการปกครอง นะครับ ครับกราบเรียนท่านรองอธิบดี กรมพัฒนาชุมชน ท่านผู้บริหารกรมพัฒนาชุมชน ครับท่านพัฒนาการจังหวัด ท่านท้องถิ่นจังหวัด ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านผู้แทนสปช.ท่านผู้แทนจากสายใยรัก และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ถือว่าที่ประชุมนี้โชคดีมากนะครับ ได้ อะไรสายเลือดของนัก พัฒนาจปฐ.คือท่านรองปลัด จรินทร์จักรภาคนะครับ ท่านเป็นศิษย์เอกของท่านไสว พรามณี ต้นกำเนิด ของจปฐ.นะครับ ซึ่งตรงนี้ท่านได้อธิบายอย่างละเอียดเลย ถึงที่มาที่ไปรวมถึง ความที่ท่านเป็น ผ่านชีวิตการทำแผนมาหลายช่วงนะครับ ตั้งแต่เป็นหัวหน้าสำนักงานจังหวัด มาเป็นรองอธิบดีกรมส่งเสริมก็ดูแลเรื่องยุทธศาสตร์ของกรม นะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็เลย สามารถที่จะบรรยายได้อย่างละเอียด ในเรื่องของการทำแผน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผมเตรียมมาทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว นะครับ เพราะท่านเอาไปพูดหมดแล้ว แล้วท่านพูดได้ดีกว่าผมด้วย ท่านทำชาร์ตจากใจท่านขึ้นมาเองเลย นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นภาพรวม ในการทำงาน ในภาวะปัจจุบันนะครับ ซึ่ง แผนเป็นเรื่องสำคัญมาก ต่อไปท่านจะได้รับงบประมาณในส่วนไหนก็ตาม ถ้าไม่อยู่ในแผน จบ นะครับ เพราะฉะนั้นการทำงาน ในระบบราชการเรานะครับ ก็จะต้องยึดแผน แล้วท่านก็พูดในภาพรวมได้อย่างดีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการ บูรณาการกันตรงในระดับพื้นที่ในตรงจังหวัด ซึ่งมีทั้ง top down และ bottom up ขึ้นไปที่จะไปรวมกันอยู่ตรงนั้น นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ เป็นส่วนหนึ่งที่ ผมถือว่าท่านโชคดีที่ได้มีโอกาสมานั่งฟัง เมื่อกี้ก็ยังจดไว้ แผนภูมินะครับ ของท่านจรินก็ยังจดไว้เพื่อจะขอลอกท่านไปใช้ที่อื่นบ้าง นะครับ เพื่อที่จะบรรยายในเรื่องของแผน สำหรับรายละเอียดในเรื่องของจปฐ.ท่านพิสารก็ อธิบายได้อย่างละเอียดนะครับ มีทั้ง ประสบการณ์การทำงาน มีทั้งข้อเน้นข้อด้อยอะไรต่างๆ จุดอ่อนทั้งหลายแหล่ ก็พูดไปหมด นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของผมเนี่ย ก็จะเป็นการ ตอบคำถามซะมากกว่า เพราะท้องถิ่นนะครับ ตอนนี้มีปัญหามีคำถามในใจเยอะ ทำไมต้องมาทำ พช.โยนงานมาให้อีกแล้วเหรอ ทำไมแต่ก่อนนี้ ก็เคยอุดหนุนพช.ดี มาวันนี้ท้องถิ่นก็ไม่ยอมอุดหนุนอีกแล้ว นะครับ ซึ่งแต่ละเรื่องมันมีที่มาที่ไป เอาเรื่องที่คาใจพวกท่านพัฒนาชุมชนทั้งหลายแหล่ก่อนว่าทำไมท้องถิ่น ไม่สามารถที่จะอุดหนุน ค่าจัดเก็บจปฐ.ได้ ไม่ใช่ความคิดของท้องถิ่นครับ เรามีคนบอกมาอีกทีว่าไม่ใช่หน้าที่เรา นะครับ อย่างที่ท่านพิสารพูดนะครับ ว่าวันดีคืนดีทางสตง.เขาก็นึกขึ้นมาได้ ว่าเอ๊ะตรงนี้มันใช่หน้าที่ของท้องถิ่นหรือเปล่า แล้วพอไปดูจริงๆนะครับ ในเรื่องของการจัดทำแผนนั้นเรามีการจัดเก็บข้อมูล ทุกหน่วยงานสามารถจัดเก็บข้อมูลได้หมด นะครับ ซึ่งเราก็คิดว่าตรงนี้ก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะเอาไปใช้ เราก็เลยอุดหนุนกันตลอดมานะครับ ซึ่งเราก็ไม่พูดหรอกว่าเพราะว่ามันอยู่ในกระทรวงเดียวกัน เราก็ช่วยกัน แต่ว่า เราก็บอกกับท้องถิ่นว่าตรงนี้ก็เป็นงานของท่าน ท่านสามารถนำมาไปใช้ประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นท่านก็อุดหนุนได้ แต่เขาไปดูตรง กฤษฎีกาแบ่งงาน ของกระทรวงพัฒนาชุมชนเอง นะครับ ว่า หน้าที่ในการจัดเก็บข้อมูลจปฐ.นั้นเป็นหน้าที่ของกรมพัฒนาชุมชน เขาไปตีความตรงนั้นนะครับ เพราะว่าตีความตรงนั้นปั๊บก็ไปดูว่าเป็นงานที่มีหน่วยราชการรับผิดชอบอยู่แล้ว ท้องถิ่นก็อุดหนุนไม่ได้ นั่นก็คือที่มาว่าทำไมเราไม่สามารถที่จะ อุดหนุน ให้กับองค์กรให้กับกรมพัฒนาชุมชนได้เหมือนกับที่เราเคยทำมานะครับ และตรงนี้ก็ยังเป็นปัญหาคาใจอยู่มาถึงปีนี้ วันดีคืนดีก็จะมาให้ท้องถิ่นทำอีก เพราะฉะนั้นก็ย้ำกับท่านท้องถิ่นจังหวัดนะครับ ว่าต้องทำความเข้าใจ กับทางองค์การกับทางอปท.ทั้งหมดนะครับ ว่า คราวนี้เราไม่ได้อุดหนุน เงินให้กับกรมพัฒนาชุมชน เราทำเอง นะครับ เราจัดเก็บข้อมูลของเราเอง นะครับข้อมูลของพัฒนาชุมชนนั้น จะเป็นสีชมพู นะครับอย่างที่ท่านพิสารอธิบายให้เราไป แต่ของ องค์กรปกครองท้องถิ่น นะครับจะเป็นสีนี้ นะครับไม่เหมือนกัน คนละส่วนกัน นะครับอันนั้นเรียกว่าแบบสอบถามข้อมูลจปฐ.ของเราเรียกว่าแบบสอบถามข้อมูลพื้นฐาน ครับเปลี่ยนปก อย่าเปิดข้างในนะครับ เพราะเปิดข้างในมา เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ไม่ทั้งหมดนะครับ หน้าสุดท้ายจะไม่เหมือนกัน หน้าสุดท้ายจะเป็นข้อมูลของกรม นะครับแล้วก็เมื่อกี้พูดถึงตรงนี้แล้วก็เลยว่าต่อไปเลยนะครับในส่วนนี้ เรียนท่านท้องถิ่นจังหวัดนะครับว่าตรงนี้เนี่ย เป็นข้อมูลที่กรมเพิ่มเข้าไป เพราะฉะนั้นในระบบของจปฐ.จะคีย์เข้าไปไม่ได้ นะครับ ก็ขอร้องเมื่อกี้ว่าให้ทางพัฒนาชุมชนช่วยเพิ่มให้หน่อยได้ไหม ทางพัฒนาชุมชนก็บอกว่า ทางศูนย์สารสนเทศก็บอกว่า โปรแกรมเนี่ยมันเขียนไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าจะไปดำเนินการเพิ่มเติมเนี่ยมันค่อนข้างจะยุ่งยาก เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลของกรมเอง เพราะฉะนั้นเรียนท่านท้องถิ่นจังหวัดนะครับว่าตรงนี้ให้ไป ลงใน e-plan ของเรา นะครับในส่วนของเฉพาะหน้าสุดท้ายเนี่ยหน้าเดียวเท่านั้นแหละครับมีอยู่5ข้อ เดี๋ยวเราจะทำโปรแกรมใน e-plan ให้นะครับแล้วท่านเอาส่วนนี้ไปลง นะครับ ย้อนกลับมานะครับว่า เราเป็นข้อมูลพื้นฐานแล้ว นะครับไม่ใช่จปฐ.เพราะฉะนั้นท่านจัดเก็บของท่านเอง ถามว่าทำไมต้องจัดเก็บนั้นก็ทั้งสองท่านบอกไปแล้วนะครับว่ามันเป็น KPI ที่เขาบังคับเรามา ก็ถือว่าเรา อยู่ในกระทรวงมหาดไทยด้วยกัน นะครับ KPI ตัวนี้กระทรวงมหาดไทยเป็นผู้รับ ท่านรัฐมนตรีว่าการนะครับท่านก็เป็นคนสั่งการเองว่าทาง ท้องถิ่นเราต้องช่วยกันในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือพวกเราช่วยกันนะครับแล้วความสำคัญนั้นคงไม่ต้องพูด นะครับ ผมไม่ต้องอธิบายรายละเอียดว่ามันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เอาไปใช้ได้มากน้อยแค่ไหน แล้วในการประมวลผลนั้นข้อมูลจะปรากฏที่อปท.นั้นเลย นะครับท่านสามารถนำไปใช้ได้ทันที นะครับ แล้วท่านก็ก๊อปปี้ส่ง ให้ทางพัฒนาชุมชนอำเภอเขาเท่านั้น นะครับท่านสามารถเก็บข้อมูลนั้นไว้แล้วก็เอาไปใช้ได้ประโยชน์ได้เต็มที่ ทีนี้วิธีการที่จะไปทำ นะครับเมื่อมันเป็นงานของเราเองแล้วก็ไม่ต้องกลัวสตม.นะครับ เป็นงานในอำนาจหน้าที่ของตัวเองแล้ว หน่วยงานที่จะทำ นะครับ ก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วย้ำอีกทีนะครับ เทศบาลนครเทศบาลเมือง นะครับแล้วก็เทศบาลที่ยกฐานะมาจาก สุขาภิบาล จะมีกรณีพิเศษอยู่นิดนึงของชลบุรี นะครับให้มันทำที่เมืองพัทยาด้วย วิธีทำ ก็แล้วแต่ความเป็นอิสระของท้องถิ่น ท่านจะใช้คนของท่านเองไปจัดเก็บก็ได้ หรือท่านจะเอาท์ซอร์ส จ้างเหมาออกไปก็ได้ เราเปิดช่องให้หมด ขอให้จัดเก็บมา ให้สมบูรณ์ นะครับตัวชี้วัดอยู่ที่จำนวนรายได้ นะครับขึ้นจาก 69,000 เป็น 80,000 กว่า ความหวังอยู่ที่ เขตเมืองครับ เพราะเขตเมืองนั้น จำนวนรายได้เราของครัวเรือนนั้นโดยปกติก็จะมากกว่า ในเขตชนบทอยู่แล้ว ถ้าเราสามารถจัดเก็บข้อมูลได้ครบถ้วนตัวเลขมันก็จะขึ้นมาเองโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากพวกเรานะครับ ทีนี้ วิธีการ หลังจากที่ท่านประชุมวันนี้เสร็จกลับไป2วันนี้เสร็จกลับไปนะครับทั้ง4ท่านนั้นก็ต้องไป กอดคอกัน ร่วมกันทำงานในพื้นที่ สิ่งที่อยากจะกราบเรียนทางท่านท้องถิ่นจังหวัดนะครับว่าโน้ตฮาวนั้นอยู่ที่ ท่านพัฒนาการจังหวัด ท่านพัฒนาการอำเภอ เพราะฉะนั้นต้องขอความร่วมมือท่านให้เข้ามาช่วย เริ่มตั้งแต่ในขั้นของการอบรม คนที่จะลงไปจัดเก็บ อย่าให้เป็นแบบที่ท่านพิสารว่าใช้ความรู้สึกของคนจัดเก็บ ไปใส่ข้อมูล นะครับ ตามภาษาเด็กๆนะครับนักศึกษาก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์อะไรพูดคุยไปก็ติ๊กไปด้วย ตามใจฉัน แล้วมันจะฟ้องออกมาตอนประชาคมเองนะครับ แต่ว่าเพื่อความ ถูกต้องแม่นยำของข้อมูลนะครับ ก็เชิญทาง ท่านพัฒนาชุมชน ท่านพัฒนาการอำเภอ นะครับ ไปช่วยประชุมชี้แจงให้ ไปเน้นย้ำกันว่าการจัดเก็บนั้นมันจะต้องมีวิธีการยังไง ท่านผ่านมาเยอะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะมีประสบการณ์เยอะ ท่านก็จะบอกพวกเราได้ว่า ตรงไหนจะต้องทำยังไง ตรงไหนควรจะระมัดระวัง ตรงไหนควรจะ เน้นย้ำยังไง นะครับ ก็ ขอร้องนะครับ ให้ท่านท้องถิ่นจังหวัดเนี่ยช่วยพูดกับทางท่านนายก อย่าให้มีกรณีที่ท่านบอกว่าปช.เอางานไปให้ท่านทำอีกแล้ว อันนี้เป็นงานของท่านเองนะครับ ย้ำลงไปว่าเป็นงานของท่านเองว่าท่านจะต้องจัดเก็บของท่านเอง แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ นะครับ เราต้องช่วยกันครับ เรื่องแผนเป็นเรื่องสำคัญ และท่านก็จะได้ข้อมูลนี้ไปใช้ด้วย ซึ่งหลายๆแห่งผมคิดว่า ข้อมูลที่ท่านจัดเก็บในการจัดทำงบประมาณนั้นยังไม่ครบถ้วนเท่าจปฐ.หรอกครับ ท่านสามารถที่จะเอาไป ใช้ทั้งในการทำงาน ใช้ทั้งในการจัดทำนโยบายในการหาเสียง นะครับ สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของพี่น้องในเขตพื้นที่ของท่านได้ อย่างถูกต้องชัดเจน นะครับ จากข้อมูลที่สรุปออกมา เพราะฉะนั้นก็ฝากตรงนี้ไว้นะครับว่า ให้ช่วยกัน นะครับ การจ้างเหมานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยทางทราบว่าทางปช.เนี่ยเคยใช้อัตราเป็นเล่มอยู่ ถ้าจำไม่ผิด 15 บาทใช่ไหมครับ ถ้าจำไม่ผิด เหล่านั้นนะครับ วิธีการจ้างนั้น เราจะจ้างยังไงก็ได้นะครับ ไปคิดกันเอง อาจจะจ้างตามอัตราค่าแรงขั้นต่ำก็ได้ วันละ300นะครับ วันละ300ก็ถ้า15 บาทก็ประมาณสัก20 เล่ม ซึ่งก็อยู่ในวิสัยที่โอเคพอจะทำได้นะครับ ดังนั้นก็ไปคิดเรทกันเองว่าจะยึดยังไงนะครับ เพราะบางคนก็บอกว่าถ้าไปคิดอัตราเท่าปช.เดี๋ยวหาว่า เดี๋ยวสตง.จะมาทวงอีกหาว่าเป็นทำงานของปช.อีก กลุ้มใจจริงๆครับ มัน พยายามจะท้วงเราอยู่เรื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองไปคิดดูว่าจะต้องทำยังไง นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ ท่านปลัดอบจ.ที่มาก็คงจะสงสัยอยู่ว่า วันนี้ทำไมเอาปลัดอบจ.มา ทำก็ไม่ได้ทำในพื้นที่ นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าทางพัฒนาชุมชนมองการไกล คือในงานในพื้นที่นั้นเดี๋ยวเรามอบท่านท้องถิ่นจังหวัดลงไปประชุมชี้แจงได้ แต่สิ่งที่อยากจะให้ทาง ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมานั้นเป็นเรื่องที่ทำต่อเนื่อง เป็นเรื่องของแผน ที่ท่านจรินอธิบายนะครับ ท่านจะเป็นผู้ประสานแผนในระดับจังหวัด แล้วตรงนี้เนี่ย ความต้องการของทางรัฐบาลเนี่ยทางส่วนกลางเนี่ยอยากให้มีการประสานแผนในตรงนี้ ให้มันเนียน นะครับคือทั้งแผนชุมชนแผนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแผนจังหวัดและแผนยุทธศาสตร์ชาติ เดิมแล้วเราดูอบจ.จะดูเฉพาะ bottom up อย่างเดียว นะครับคือดูแผนชุมชนแผนอปท.แล้วก็ขึ้นมา ประสานแผนกันในระดับจังหวัดแค่นั้น แต่ในนโยบายปีนี้นะท่านต้องดู top down ลงไปด้วย ท่านต้องไปดูว่าจังหวัดท่าน position ของท่านในยุทธศาสตร์นั้นคืออะไร กลุ่มจังหวัดท่าน position คืออะไร นโยบายคืออะไรยุทธศาสตร์คืออะไร แล้วท้องถิ่นเรา จะสามารถทำอะไรได้บ้างในยุทธศาสตร์นั้น ตรงไหนที่เกินศักยภาพของท่าน เกินศักยภาพขององค์กรปกครองท้องถิ่นก็เสนอเข้า สู่แผนจังหวัดแผนกลุ่มจังหวัด แล้วปีนี้ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมีงบยุทธศาสตร์ โดยเฉพาะ เป็นงบเพื่อพัฒนาเพื่อดำเนินการตามยุทธศาสตร์พัฒนาประเทศหรือที่เราเรียกย่อๆกันว่า CS เนี่ยนะครับ เรามีงบตัวนี้อยู่ 8,500 ล้าน เพิ่มเติมจากงบอปท.เร่งด่วนปกติ ซึ่งมีอยู่ 10,000 ล้าน อบท.เร่งด่วนหลักเกณฑ์ก็ยังเหมือนเดิมตามที่ประกาศไปแล้วทุกท่านก็คงทราบแล้ว CS เนี่ยยังไม่ประกาศ นะครับแต่นโยบายก็คือ จะต้องอยู่ในแผนยุทธศาสตร์ ชาติที่ลงไปในจังหวัดหรือกลุ่มจังหวัดของท่าน เพราะฉะนั้นท่านจะต้องไปช่วยกันคิดช่วยกันเขียน นะครับ จะของงบตัวนี้ท่านจะต้องโยงไปให้ได้ว่าโครงการของท่านนั้น เกี่ยวข้องยังไงกับ ยุทธศาสตร์ชาติ ไม่ได้กำหนดครับว่าท่านจะต้องทำอะไรบ้าง เราให้อิสระ ท่านอยากจะขุดลอกเหมือนเดิมก็ได้ แต่ท่านเขียนโยงให้ไปเข้ากับยุทธศาสตร์ชาติให้ได้ก็แล้วกัน ว่ามันเสริมสร้างความเข้มแข็ง ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศได้ยังไง หรือจะเข้าไปในยุทธศาสตร์สีเขียวยังไง นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็ บทบาทขององค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะมีมากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเชิญท่านมา และท่านโชคดีนะครับ ท่านอย่างผมย้ำอีกที ท่านโชคดี ท่านได้ฟังท่านจรินพูดเนี่ย ภาพรวมท่านจะเข้าใจหมดเลย นะครับ แล้วสามารถนำไปใช้นำไปอธิบายให้ท่านนายกฟังได้ นะครับ ว่าทำไมเราต้องทำอย่างนี้ นะครับ อย่าลืมนะครับ ปีนี้มีอยู่อีก 8,500 ล้าน พิเศษจากหมื่นล้าน แต่ว่าต้องเขียนให้เข้ากับยุทธศาสตร์ให้ได้ โครงการนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะ ต้องจำกัดแค่ 10 ล้านเหมือนเดิม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นงบล่ำซำที่ไม่ได้ระบุรายการลงไปในพรบงบประมาณ เพราะฉะนั้นโครงการก็จะต้องเป็นไปในลักษณะเดียวกับอบท.เร่งด่วน นะครับ ก็เลยฝากตรงนี้ไว้ นะครับ ว่า ทางท่านปลัดเนี่ยให้มาวันนี้เนี่ยท่านไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับ ท่านจะต้องเป็น จากกลไกหลักที่จะต้องดำเนินการในการทำ ต่อไป เพื่อที่จะ สานต่อแผนพัฒนา ในระดับชาติ ให้ลงไปสู่จังหวัด ให้ลงไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของท่านให้ได้ สิ่งที่ตอนนี้ในระดับรัฐบาลจับตามอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือ งบประมาณปีละ 600,000 ล้านที่ใส่ลงไปให้กับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น ไม่มีตัวมอนิเตอร์ว่าท่านเอาไปทำอะไรบ้าง ไปในทิศทางไหน แล้วก็จะโดนกระแนะกระแหน โดนค่อนขอดอยู่ว่า เอาไปอบรม สัมมนาพากันไปเที่ยวเมืองนอก ถ้าเรา สามารถเขียนตรงนี้ทำตรงนี้ได้เราก็จะตอบคำถามก็ได้ว่างบ600,000 ล้านที่เราลงไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรานั้น สามารถ ไปพัฒนาความเจริญให้กับประเทศชาติได้อย่างไรบ้าง